One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันอังคารจ้า จิตเบิกบานแจ่มใส ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จกันทั่วหน้านะคะ วันนี้อากาศสูงสุด 15 องศาเท่านั้นเอง ฝนตกทั้งวี่ทั้งวันสลัวเสลียแล้วก็ไม่ใช่ว่าฝนที่ตกแรงนะคะ ยุบยิบยุบยิบอย่างนี้แทบทั้งวันเพิ่งงดไปนิดเดียวค่ะ ความสว่างเพิ่งออกมานะคะ ฤดูนี้แหละค่ะ เป็นฤดูที่ผู้คนจะน่าเบื่อแล้วก็คิดถึงเมืองไทยมากก็ว่าได้นะคะ ส่งแสงแดดเมืองไทยส่งความร้อนมาหน่อยค่ะ ทางนี้ก็กำลังจะเดินทางไปหาฤดูหนาวเต็มที่นะคะ เมื่อเช้าก็จะ9 โมงเช้าเพิ่งสว่างออกมา พอใกล้จะ6 โมงหรือว่า6 โมงกว่าก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่ามืดเร็ว สว่างช้า สู้กันไปค่ะ คนที่อยู่แดนไกลนะคะ ทักทายกันช่วงบ่ายใกล้จะค่ำนะคะโตโต้ก็ไปตลาดนัดเพิ่งเข้ามาบ้านค่ะ ส่วนมากก็ได้แต่ผักผลไม้นะคะ แต่ละนัด เสาร์บ้าง อังคารบ้าง ส่วนมากซื้อของก็เป็นวันอังคาร เพราะเป็นวันที่คนจะไม่แน่นไม่เยอะมาก ตลาดนัดก็ถ้าวันเสาร์ผู้คนทางเยอรมันเมืองเล็กๆ ติดตะเข็บชายแดน 5-6 เมืองติดนี่ก็จะแห่มาทางเมืองโตโต้นะคะ เมืองที่โตโต้อาศัยอยู่ก็ชื่อว่าเมืองเอนสเคเดค่ะ เป็นเมืองใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออกเนเธอร์แลนด์ ติดเขตแดนเยอรมนีห่างจากบ้านโตโต้ไป 4-5 กิโลเมตรก็ชายแดนนะคะ ส่วนคนที่อาศัยอยู่ตรงติดเขตแดนเหมือนเขมรบ้านหนองจานบ้านยะอะไรนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นประมาณเดียวกัน แต่เขาก็จะไม่มีด่านนะคะ จะมีบ้างเป็นตอนกลางคืน เวลาผู้คนไปมาดึกๆดื่นๆก็อาจจะมีตำรวจสุ่มตรวจบ้างที่แถวด่านทางนู้นนะคะ ก็ไปมากันง่ายถ้าฤดูร้อนตัวเองก็ปั่นจักรยานไปเยอรมนีเหมือนกันนะคะ ไปหาซื้อของบ้างค่ะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมค่ะเป็นคอมเมนต์น้องคนหนึ่งนะคะ ในคลิป ที่โตโต้ทำมาตั้งนานแล้วนะคะเรื่องเพื่อนคนไทยในต่างแดนน้องคนนี้มาอยู่ยังไม่ถึงปีนะคะ ใจก็อยากจะมีเพื่อนมีคนรู้จัก โตโต้เองก็เคยทำคลิปพูดไปนะคะเหมือนตัวเองตอนที่มาใหม่ๆวิ่งหาคนไทยมากนะคะแต่ก่อนมีซุปเปอร์มาร์ทไทยด้วยทุกวันนี้มีแต่ร้านจีน2ร้านนะคะถ้าจะซื้อของไทย แต่ของไทยก็จะเยอะของนำเข้าต่างๆนะคะสินค้าต่างๆของไทยก็เยอะเหมือนกันแล้วก็คนไทยละแวกนี้ก็จะมาร้านจีนตรงนี้เดินห่างจากบ้านโตโต้ไป5นาทีได้นะคะส่วนมากก็จะเจอคนไทยสาวไทยทางนี้แหละค่ะ บางครั้งเจอตามร้านจีนที่เราไม่กล้าทักก็เพราะว่าหน้าตาบางคนก็เหมือนกันทั้งฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เราคล้ายๆกันเราก็ไม่รู้จะทักยังไงถ้าบางคนไม่เคยยิ้มให้เราก็ไม่กล้าทักสมัยก่อนจะจีนจะอินโดนีเซียเวลาไปเดินตลาดนัดเนี่ย โตโต้ก็จะยิ้มให้ก่อนนะครับ บางครั้งก็ทักกัน ใช่คนไทยไหมก็จะถามเป็นภาษาไทยเขาบอกว่า ไม่ใช่เราก็เลยโอเคไป ทุกวันนี้บางครั้งโตโต้เองก็จะไม่ค่อยยิ้มใส่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าคนมาใหม่ๆส่วนมากก็อยากจะมีเพื่อนเหมือนน้องคนนี้แหละค่ะอยากมีเพื่อนเห็นคนไหนก็ทักเห็นคนไหนก็ทักยิ้มใส่ บอกว่า หนูไปเจอคนหนึ่งกลางตลาดคิดว่าเป็นคนไทยหรอเพราะหนูเห็นเขาคุยกับเพื่อนได้ยินเป็นเสียงภาษาไทยแต่เขาไม่พูดกับหนูเลยค่ะคุณแม่ทำไมเขาไม่พูดกับหนูเลยสารพัดที่นางบรรยายออกมานะคะ ในข้อความนะคะยาวเหมือนกันบางคนก็คอมเมนต์ยาวไม่เป็นไรนะคะ อยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ได้เลยค่ะเราเปิดเป็นสาธารณะอยู่แล้วเราทำช่อง YouTube นะคะก็ให้แฟนคลับ FC คอมเมนต์ได้ แลกเปลี่ยนความคิดกันได้ค่ะแต่ละคนความคิดก็แตกต่างกันไปเราเคารพสิทธิ์ของกันและกันเราไม่ว่ากันนะคะน้องคนนี้เหมือนโตโต้ตอนมาอยู่ใหม่เราเปิดรับหมดใครเข้ามาก็ช่างเพื่อนฝูงแต่ก่อนเป็น10 20ที่สนิทกันพอโควิดมานะคะช่วง 2-3 ปี ใครที่อยากจะเป็นเพื่อนเราก็ยังคงอยู่แต่ได้เจอกันน้อยลงเพราะว่าช่วงนั้นก็โควิดแล้วทีนี้ก็จะเหลือแค่ 2-3 คนเท่านั้นสำหรับโตโต้ที่สนิทที่จะถามข่าวสารทุกข์สุขดิบกันจริงๆผ่านไลน์ผ่าน WhatsApp ต่างๆหรือว่าผ่านเฟซนะคะก็จะเหลือไว้แค่นั้นเองเพราะว่า แต่ละคนก็ทยอยไปบางคนไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันเข้ากันไม่ค่อยได้คบกันผิวเผินมันก็จะเป็นประมาณนี้ พอเรามาอยู่เมืองนอกใหม่ๆมาดามขึ้นใหม่หลากหลายคนเหมือนกันวิ่งหาเพื่อนคนไทยเราก็ไปแหล่งที่มีคนไทยก็ได้ค่ะร้านอาหารไทยไปกินบ้างไปแวะคุยบ้างเราเดินผ่านบ้างเรายิ้มให้บ้างเจ้าของร้านออกมาคุยบ้างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเราก็อาจจะไม่ได้ไปกินบ่อยๆแต่เราก็ชอบทำอาหารไทยอยู่แล้วถ้าเราไปซุปเปอร์มาร์ทไทย หรือว่าร้านจีนเราก็จะเจอบ้างคนไทยอยู่ค่ะ รู้อยู่ค่ะคนไหนคุยด้วยก็คุยนะคะคนที่รักเราจริงๆก็คือสามีเราฝรั่งนี่แหละค่ะที่ ถ้าเขาไม่รักเราก็คงไม่เดินเรื่องเสียเงินเสียทองทำวีซ่าทำหลากหลายอย่างกว่าเราจะได้มาอยู่เมืองนอก เราจง รักสามีเรานี่แหละให้มากๆเป็นทั้งสามีเป็นทั้งเพื่อนครอบครัวสามีเพื่อนสามีด้วยบางครั้งลองคบเพื่อนฝรั่งดูนะครับเพื่อนของสามีเป็นเพื่อนเป็นฝูงได้คุยกันแล้วก็ครอบครัวของสามีเพราะว่าเรามาอยู่ที่นี่ค่ะยังไงเราต้อง ดิ้นรนด้วยตัวเองอยู่แล้วยังไงเราต้องได้อาศัยสามีฝรั่งเป็นทุนเพื่อนคนไทยถ้ามีได้ก็ดีหนึ่ง ใหม่ๆเราก็อยากได้เพื่อนคนไทยเพราะได้ปรึกษาเรื่องโรงเรียนบ้างเขาเรียนกันที่ไหนเขามีครูตรงไหนตรงไหนโรงเรียนเราก็จะได้ศึกษาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อได้หางานช่วยกันทำคนที่มาอยู่ก่อน10กว่าปี5ปี6ปีบางคนเขาอัธยาศัยดีเขาก็แนะนำงานแนะนำอะไรเราได้บ้างอยู่นะคะแต่ถ้าจะให้สนิทชิดเชื้อ ไปมาหาสู่กันจริงๆเยอะๆแห่กันเหมือนทางบ้านเราบางครั้งมันก็ยากแต่เราก็ดูเองนะคะเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันการมาอยู่ที่นี่บางคนเห็นคนไทยก็ไม่อยากพูดก็มีพวกที่มาอยู่นานแล้วก็เบื่อหน่ายเห็นมาดามขึ้นใหม่เห็นคนไทยที่ไหนวิ่งอยากจะทัก สวัสดีค่ะหนูมาอยู่ใหม่นะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะกระดีกระดาแต่ก่อนเราเคยเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะคะเราเปิดเปิดเปิดพอไปไปมาตอนนี้ตัวเองก็อยู่ถึง10ปีแล้วเราก็เลยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะการคบเพื่อนเยอะข้อดีข้อเสียมันก็มีแตกต่างกันข้อเสียบางคนก็ชวนเราขึ้นบอล เล่นการพนันบ้างเล่นแชร์บ้างยืมเงินบ้างมันก็จะทะเลาะกันยากกันเวลาดีกันเราไม่ได้ยินนะคะอย่างเมืองที่โตโตอาศัยอยู่หรือว่ารอบๆเขตแดนเวลาผู้หญิงไทยเขาดีกันเขาสนุกสนานสำราญแห่กินแห่เที่ยวกันสนุกเราไม่ค่อยได้ยินอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเขาทะเลาะกันเมื่อไหร่อีนั่นทะเลาะกับอีนี่อีนี่ทะเลาะกับอีนั้นเหมือนหอกระจายข่าวรู้ไหมคะเราก็จะได้ยินมาโอ้คนนู้นทะเลาะกับคนนี้อีนี่ตีกันกับอีคนนั้นอีนั้นยืมเงินคนนี้ไม่ใช้คืนอีนี่ไปพูดเรื่องอีนั่น มันก็จะได้ยินขึ้นมาเองมันจะเป็นแบบนั้นเรายิ่งคบเยอะบางครั้งก็เรื่องเยอะนะคะหลากหลายคนที่อยู่เมืองนอกพออยู่ได้อยู่ตัวเขาก็จะ คบเฉพาะเป็นบางคนพอได้พูดคุยกันอย่างตัวเองก็ไม่ได้ว่าจะไม่พูดกับใครพูดกับทุกคนแต่บางคนก็เราคุยได้ผิวเผินคนไหนที่เราสนิทได้สนิทไม่ได้เราก็ค่อยอ่านเกมเอาเองนะคะน้องๆมาอยู่ใหม่จะเป็นเหมือนกันเพราะว่าความเหงามันตัวเท่าฟ้ายิ่งมาเจออากาศหนาวๆความมืดมืดเร็วๆอย่างนี้ เราก็ยิ่งเหงาเราก็คิดถึงอาหารไทยเอ่ยคิดถึงนู่นคิดถึงนี่นะคะเราก็พยายามหาทำอะไรด้วยอาหารการกินทำเป็นไม่เป็นก็ดูใน YouTube ไปผสมผสานไปขอให้มีเครื่องปรุงครบ พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้นะคะ ตั้งตัวได้ให้ไวยอมรับปรับตัวให้ไวกับดินฟ้าอากาศภาษีภาษาสังคมใหม่ๆเรามาการมีเพื่อนยิ่งเราวิ่งหาบางครั้งเราก็อาจจะเจอคนไม่ดีเราอยู่นิ่งๆไปเจอใครบ้างใครคุยกับเราก็คุยไปคนไหนไม่คุยก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าเรามาอยู่เมืองนอกเมืองนาเราอาศัยสามีเรานะคะเราไม่ได้อาศัยคนไทยที่อยู่ที่นี่ด้วยกันนะคะ เขาช่วยกันในบางครั้งแนะนำนู่นแนะนำนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแต่คำว่าคนนะคะยิ่งคบเยอะเรื่องมันก็จะตามมาแยะ อย่างโตโต้เองแต่ก่อนวันเกิดทีก็เชิญคนไทยทีคนนั้นทีนี่ทีไปไปมาก็เลิกไปโดยปริยายโตโต้ก็ไม่เชิญทุกวันนี้ไม่ได้เชิญใครมางานวันเกิดตัวเองนะสำหรับคนไทยนะคะแต่เจอที่ไหนก็ทักไปงานไทยไปวัดไทย สังคมไทยมาดามใหม่มาดามเก่าเขาคุยกันเพราะที่นั่นก็มีรู้เลยว่ามีแต่คนไทยแต่พอเราไปเดินข้างนอกตามห้างตามสวนตาม ตลาดนัดตามอะไรต่างๆนะคะเราจะไปวิ่งชนหน้าชนหลังเหมือนไปตลาดนัดบ้านเราไม่ได้นะคะเราต้องดูจังหวะจากคนดีๆแต่หน้าบางคนก็ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียหน้าก็คล้ายๆเราคนไหนเขาคุยกับเราก็คุยไม่คุยก็แล้วแต่เขานะคะเรามาถึงตรงนี้แล้วเรามาเหยียบเมืองนอกเมืองนาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราเข้าสังคมคนไทยเราก็ต้องแห่กันไปแห่กันมาอีนั่นวันเกิดทีอีนี่วันเกิดทีวันเกิดโตโต้ทีฉันมีของขวัญให้เธอฉันมีไวน์ฉันมีดอกกุหลาบให้กันแล้วก็คนไทยบางครั้งเป็นสิ่ง เป็นไอ มีชีวิตที่คิดเยอะคิดแยะคิดเล็กคิดน้อยจะเป็นประมาณนี้นะคะฉันไปงานวันเกิดมันฉันให้ไวน์มันขวดหนึ่งมันมาวันเกิดฉันมันให้ดอกไม้3ดอกบางครั้งก็คุยกันนินทากันว่ากันสารพัดอีนั่นใส่ซองฉัน100อีนี่ทำไมมางานฉันใส่ซองฉัน50มันเป็นเรื่องคิดเล็กคิดน้อย อย่างโตโต้กับแฟนทุกวันนี้ก็เลยตัดสินใจแบบว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกถ้าเดินไหนจะครอบครัวแฟนครอบครัวใหญ่ไปงานวันเกิดน้องทีน้องชายทีพี่สาวทีแม่ย่าทีใครทีมันเยอะนะคะแล้วทีนี้ถ้าทั้งคนไทย4คน5คนมัน เราก็เลย มันจะเยอะเกินไปเราก็เลยตัดไปคนไทยก็อวยพรกันแค่ผ่านสื่อก็พอคุยกันบ้างประปรายนัดดื่มกาแฟกันบ้างใน เมืองบ้างอะไรบ้างคุยกันประปรายจะเจอตรงไหนก็ทักทายกันทั่วไปไม่ได้ว่าเกลียดใครโกรธใครนะคะแต่เราก็ จะวางประมาณนี้นะครับถ้าเราผ่านมาได้ผ่านถึงจุดหนึ่งจุดไปอยู่ถึงปี2ปี3ปี4ปี5ปีไปเดี๋ยวก็รู้เองว่าคนไทยในต่างแดนเป็นยังไงนะคะคนดีคนไม่ดีก็ถือว่ามีหมดนั่นแหละค่ะแต่เราต้องอ่านเกมให้เป็นคนไหนคุยกับเราอยากเป็นมิตรกับเราเราก็คบไว้แต่เรื่องเงินเรื่องทองก็ระวังให้ดีนะคะอยู่ที่ไหนก็ต้องระวังถ้ายืมเงินกันล่ะเตรียมตัวเลยค่ะเตรียมตัวเสียเพื่อนเสียฝูงเลยนะคะเตรียมตัวมีเรื่องมีราวกันก็ว่าได้นะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนไทยในต่างแดนมีไว้ก็ดีไม่มีเราก็อยู่กับสามีเราอยู่กับญาติพี่น้องของแฟนอยู่กับเพื่อนฝูงของฝรั่งนี่แหละค่ะคบสังคมฝรั่งมันง่ายกว่า พี่น้องพ่อใหญ่นะคะจะใส่ซองไม่ใส่ซองจะดอกไม้ช่อนึงจะอะไรไม่เคยว่ากันนะคะเอาตามสะดวกเอาตามสบายใจเราคบฝรั่งสบายใจมากกว่า โตโต้คิดแบบนั้นจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะคอมเมนต์กันได้นะคะใครมีเพื่อนไม่มีเพื่อนในต่างแดนก็ว่ากันไปค่ะสู้ๆทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ